เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA San Andreas นะครับผมวันนี้ก็ เบื่อๆนะมาระบายอารมณ์กันหน่อยนะครับผมไป ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปป่วนเมืองแล้วนะครับผมบางคนอาจจะพี่ทำไมพี่ไม่ทำ real life มั่งอะทำไมพี่ไม่ทำแบบ ทำเหมือนเดิมบ้างอะจริงๆผมก็จะทำนะครับผมแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับผมช่วงนี้มันเบื่อๆนะก็ ต้องพัก real life ไว้ก่อนหรือไม่แน่ก็คลิปหน้านะ ก็ไม่แน่ใจก็ต้องดูก่อนนะผมวันนี้ผมก็ กะจะมาระบายอารมณ์นะจาก EP แรกที่ผมทำให้ดูนะผมก็จะเห็นว่า ผมค่อนข้างที่จะไม่ได้พูดนะผมแต่ว่าคลิปนี้ผมมาพูดแล้วอันนี้ก็จะ ผมก็ใช้ไมค์ของคอมนะมาพูดถ้ามันมีเสียงแบบ เสียงช็อตๆเสียง ฟูฟูฟ้าฟ้าพวกนี้ก็ต้องขออภัยนะ เนี่ยเรายิงไปแล้วดาวขึ้นตำรวจมามาดิครับ มาดิครับคุณตำรวจ ทำไมฮะ2 ดาวนะผมไป ตำรวจก็ตำรวจดิครับ มาดิครับ ตำรวจทำไม อะ ฮะ มาระบายอารมณ์นะ ฟึบ แตกหนึ่งไปเดี๋ยวเราจะไปด้วยรถตำรวจ เราจะ อย่างนี้มันจะช้านะผมเราจะกวาดเมืองฟืบ คือชนทีคือรถไปหมดแน่นอนนะ เริ่มจากแท็กซี่คันนั้นก่อนเลยหมั่นไส้ ไอ้นี่ด้วย แท็กซี่แท็กซี่ โอ้รถมันลอยอ่ะ งั้นช่างมันนะ ไป3 ดาวละ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาค่าแท็กซี่กันนะ คือค่านี้คือไม่ได้หมายถึงพวกเงินนะแต่หมายถึงแบบ ค่า นี่มันบ้านไรเดอร์กูไม่ไป ไปเดี๋ยวเราจะไปหาค่าแท็กซี่กัน ตำรวจ โหเกือบคว่ำรถตำรวจเมื่อกี้นะ ดูงี้น่าจะชนได้คว่ำไปเลยนะผมไป แท็กซี่ไม่มีเลยแหละ ตำรวจก็ตำรวจนะผม นี่แท็กซี่ ปืบโอ้ชนได้นิดเดียวทำไมกูชนแท็กซี่แล้วมันได้นิดเดียววะทำไมไม่คว่ำวะ คนไหนชอบมาขวางถนน ต้องเจอ จักรยานก็ไม่เว้น โอ้แท็กซี่ตลอดเลยวะพอจะชนแท็กซี่แล้วแม่ง ไม่โดนนะ หรือว่าเป็นเพราะกู บีบไซเรนวะ มันก็ถึงหลบให้นะ เอาลูกกูลงหน่อยกูไม่ได้จะลงตายห่า ตำรวจเหรอฮ่า ล่องลอยไปอวกาศเลยวะ ไป หมั่นไส้หมั่นไส้ระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ หมั่นไส้มาเนิ่นนานแล้วฮอก็มาว่ะ อุ้ยไม่โดน มันต้องอย่างงั้นอย่างงั้น เอ้าไม่โดนโอ้โหอะไรวะ ทำไมตำรวจ เอ้าไม่โดนแป๊บผมขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งผมจะเอาฮอให้ร่วงเลย ร่วงด้วยรถคันเนี้ย ไม่โดน มันต้องอย่างงั้นอย่างงั้นระเบิด แฮ่ ไม่ได้แอมพี่หรอก เราจะไปเป็นอันธพาลของเมืองไม่ใช่ คนไหนที่ มันเกะกะจะชน ให้แหลก มันต้องเจอคนอย่างพี่ไอ้น้อง ป่ะ โอ้แค่3 ดาวอยู่เลยอ่ะมันแบบมันจิ๊บจอยนะ3 ดาวมันยังน้อย โอ้ชนทีไฟลุกเลยว่ะ ตำรวจหอก็มาผมเราก็ไม่สนใจเราก็จะยัง ทำลายบ้านเมืองกันต่อไปคือผมจะไม่ค่อยใช้ปืนนะผมจะใช้รถให้เกิดประโยชน์นะ โดยการ ชน ให้มันแบบ สุดยอด สุดยอดโกโก้คันนะ สอยรถ ด้านหน้าโอ้ยเข้าเสาตายนะชีวิตจริงตายนะครับผม ปืมโอ้กระตุกกระตุก สงสัยต้องปรับภาพหน่อยนะภาพมันผมปรับให้มันเป็นแม็กหมดเลยไง โอ้ลอยโอ้โห เฮียสุดยอด อะไรป้าอะไรป้าผมไม่ได้จะชนป้า ป้าไม่ต้องตกใจผมไม่ชนแต่ผมชนรถ มันอยู่แถวนี้วะ เฮ้ยถ้าเกิดเป็นรถถังนี้กวาดเรียบได้เลยอะเนี่ย รถถังกวาดเรียบเลยอะเนี่ย กระเด็นไปซะ ก็แค่พวกรถหน้าโง่ ไม่มีจุดประสงค์อะไรที่ต้องมายุ่งตำรวจ กระเด็นออกไป โอ้โห โคตรไกล โคตรไกลเลย ทำไมอ่ะ เก่งนักเหรอฮะ มาหาพวกกูนี่แท็กซี่มันซ้อย ไปเดี๋ยวเราจะไปแถวในเมืองนะ แถวย่านคนรวยอ่ะ คนรวยก็ต้องตายนะ เอาเงินมาแลกผมก็ไม่เอา ต้องแลกชีวิต <laughs> ก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่า ฝนมันกำลังตกนะที่บ้านผม โอ้ จะเอารถ นี่คือถนนย่านคนรวยนะผมก็คือเป็นถนนของดารานะ ดาวดาราเนี่ย มีชื่อดาราปักบนดาว รวยขนาดไหนก็ต้องโดนนะ ป้า ป้าบ รถกระเด็นไปเลย มันต้องอย่างนั้น เอ้า ไม่ได้จะลง โอ้โห ปะโถเอ้ย ไปไปไป ยิงเหรอ ยิงก็ยิงไม่เข้าไอ้น้อง รถกันกระสุน ฮ่าฮ่า เป็นไง รถพี่อ่ะ ใช้ไรกว่าเดิม รถบินได้อ่ะ เอ้า ชนก็ชนไม่โดน ปะโถ ไปเดี๋ยวเราจะไปแถวลอสซานโตสเหนือมั่งนะ อุ้ย ชนป้าย กระบะตำรวจ ไปกันให้หมด ไปสวรรค์กันให้หมด ตำรวจเหรอ เอ้ย ไหนๆก็ด่าน ไหนๆก็ด่านแล้ว เอาให้มันยับยุยี่หน่อย ตั้งด่านเหรอ ด่านอย่างพวกมึงจะทำอะไรรถกูได้ ฮะ ฮะ ด่านอย่างพวกมึงอะ ทำอะไรรถกูไม่ได้ บอกให้ ตำรวจ นี่มันกลับมาที่เดิมนี่หว่า ไปเราจะไปแถวพื้นที่ตรงนี้บ้างนะ ไป ตำรวจอะมาเหอะ รถกูกันกระสุน ชนยังไงก็ไม่เป็นไรอะ เอา คนมาจากไหนวะ กูไม่ได้ชนนะคนอะ กูเล็งแต่รถ ถนนหลักก็ไม่มีปัญหา ทำไมอะ อ๋อ สงสัยอยากเจอดี ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ตำรวจ อ้าวหาย อ๋อ นู่น มันยังไม่ไปไหน สงสัยต้องเก็บกวาด อ๋อ ได้เลยครับท่านหัวหน้า ถนนมันรกใช่ไหมฮะได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม เอาไว้แบบถนนเรียบเรียบเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมากวาดถนนให้มันเรียบก่อนนะผมต้องจัดการรถพวกนี้ออกนะ ถนนมันเกะกะหัวหน้าสั่งมานะ <laughs> ไป รถบินได้ เอ้ากูไม่ได้จะบินโอ้โหปะโถเอ้ย ทำไมอะ ทำไมโอ้โหรถ ถนนหลักเอา อะไรอะไรอะไร เฮ้ยเมื่อกี้บั๊กเว้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แท็กซี่ก็แท็กซี่ครับผม ทำไมตำรวจไปไกลๆไปไกลๆส้นตีน โอ้โหแท็กซี่ระเบิดแบบ น่ากลัว เฮ้ รถสไลด์ สไลด์ขอบปกติเขามีแต่สเก็ตสไลด์นะ โอเค ยัง3ดาวอยู่เลย3ดาวก็ไม่เป็นไรเราก็ทำลายรถ ผมจะเล็งแต่รถนะผมเพราะว่ารถมันเป็นสิ่งที่แบบ ผมชอบทำลาย ดูดิผมชนไปขนาดนี้แต่รถผมยังไม่เป็นไรอ่ะคิดดูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันพุ่งไปเมืองอื่นเลยเฮ้ย โหหลุดแมป โหหลุดแมปไอ้เหี้ย ตายละหลุดแมป ทำไงอะ โอ้โห เอา แล้วเรามาเกิดตรงนี้ แล้วเราเอารถจากไหนอะ ไม่ได้จะยิงพวกตัวโอ้ยเฮ้ย หมั่นไส้ ต้องหนี แบบทำลายรถ มหาศาลตกน้ำไปเลยมึง มาเอ้าทำไมมันเหลือแค่ดาวเดียวอะจะเอาดาวเพิ่ม โอเคเอาน็อตไปด้วย จะเอาดาวเพิ่มครับผมไม่ได้จะให้ ดาวหาย ตำรวจอยู่ไหนอะ หรือว่าเราต้องลงไปยิงก่อน ผมว่าอย่างนี้มันไม่มันว่ะเอารถถังดีกว่า รถถังดีกว่าเอารถถัง มันกว่าเยอะนะ รถถัง โอเค มันต้องอย่างนี้ฮะไป เราจะเอารถถังไประเบิด โอเค ในเมื่อตำรวจไม่มาเดี๋ยวจัดการให้ เราจะกวาดเมืองให้แบบ สะอาดเลย รถถังอะกวาดทีเดียวไป ไม่เหมือน รถธรรมดานะผมบางทีกวาดมันก็อาจจะแบบกระเด็นกระดอน แต่ว่าอันเนี้ยเผาไปในตัวนะ อ่าฮ่า2 ดาวแล้ว เป็นไง สูตร ทำไมอะตำรวจก็มา ชนก็ตายอะ ตำรวจอยู่ด้านหน้า วนมาก็ตายครับคุณตำรวจ ควันขึ้นแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปป่วนเมืองกันต่อ วิธีการป่วนเมืองของผมก็จะใช้ อีกละ กูไม่ได้จะลงรถอะไรวะ กดผิดตลอดเลย โทษทีนะไอ้น้องรถพี่มันแรง แรงไม่พอ แรงระเบิดเยอะด้วย <laughs> ตายตำรวจ ตายไปเถิด รีบไปตายสักที จะไปตายที่ไหนก็ไป รถใหญ่ก็มาดีครับ ผมไม่เคยกลัวรถใหญ่ครับ รถใหญ่จะมาจากไหนก็มาเอ่ยครับผม อุ้ยนี่มัน โอ้โห เมื่อกี้ผมชนคน เอ้า กูจะขึ้นสะพาน ได้ กูอยู่ถนนหลัก เนี่ยแหละ ดีสุด ตำรวจอะ ตามมาให้ทันสิครับ ฮ่า ตำรวจตามไม่ทันละ อ้าว อะไรวะเนี่ย เราจะ โอเค ฮ่า ระเบิด ปึ๊บ ปึ๊บ ป่าเราจะ ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า โกโก้คัน ระเบิดไประเบิดไป หัวหน้าครับ ผมว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะครับผม ไม่เป็นไร จัดการให้เรียบทั้งเมือง ให้ไม่เหลือผู้คนเลย ได้เลยครับผมหัวหน้า ผมจะจัดการไม่ให้เหลือสักคนเลยครับ ตำรวจก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ ได้เลย ขอบใจมาก ไอ้ลา ตำรวจมาอีกแล้ว โอ้ย พ่อกูขยันมาจัง ไหนอะตำรวจ รถบรรทุก ทำไมมันไม่โดนรถบรรทุกอะ อยากได้รถบรรทุกมันต้องอย่างงั้นกระเด็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ย เจ้าคนขับรถถัง ออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับ ใครจะโง่ให้มึงจับหรอ ไม่มีใครโง่ให้จับหรอกตำรวจ ปะ มันต้องอย่างนั้น โอเค อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมนะครับผมจริงๆผมจะทำคลิปให้มันยาวกว่านี้นะครับผมแต่ผมว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็เอาแค่นี้แหละเนาะ ผมก็ไม่อยากทำคลิปยาวนะผมเอาสั้นๆนั่นแหละเนาะก็ สำหรับคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับเกมอะไรเกม Free Fire Speed Drift ROV หรือว่า GTA หรือว่า GTA ภาคไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ กดติดตามด้วยนะผมคนไหนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามได้เลยนะ หรือถ้าใคร มีเรื่องอะไรอยากจะระบายก็มาบอกผมเดี๋ยวผมจะระบายให้นะ <laughs> ก็คลิปนี้บ๊ายบายไปละ See you again.